อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสะเก็ดฟุตบอลนะครับโอ้โหด่ากราดเพียบเลยนะครับทางด้านกูรูคนดังอย่างแกรี่เนวิลครับสับผู้ตัดสินด่ากราดเละเลยนะวินตอนซามปาโยครับที่เมื่อคืนเป็นผู้ตัดสินในเกมระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับมาฟังกันหน่อยนะครับสุดจะห่วยแตกเราต้องบอกว่าวินตอนซามปาโยเมื่อคืนนี้มีการตัดสินที่น่ากังขาหลายจังหวะเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยทางโลกออนไลน์ครับแล้วก็แกรี่เนวิลกูรูคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ตั้งคำถามถึงผู้ตัดสินคนนี้เขาบอกว่า
ผู้ตัดสินเนี่ยผมว่าเขามีเกมที่เหมือนฝันร้ายเขาเหมือนเป็นตัวตลกของผู้ตัดสินชัดๆผมไม่ได้บอกว่าเขาคือต้นเหตุที่อังกฤษต้องแพ้จะต้องมีคนบอกว่านี่คือข้ออ้างแต่หมอนี่เนี่ยคือผู้ตัดสินที่ห่วยจริงๆผมว่าหมอนี่เนี่ยฝีมือไม่ถึงเกมระดับใหญ่ ฟีฟ่าควรพิจารณาหน่อยว่าผู้ตัดสินแบบนี้เนี่ย เกมใหญ่เขาค่อนข้างรับมือไม่ค่อยได้
อันนี้ก็คือสิ่งที่แกรี่เนวิลได้ให้สัมภาษณ์ออกมานะครับช่วงผู้ตัดสินอย่างซามปาโยเละเลยนะบอกว่าโอ้โหตัดสินแบบนี้ตัดสินไม่ได้ในเกมใหญ่นะยิ่งเป็นอังกฤษกับฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้โอ้โหจังหวะต่อหลายจังหวะเนี่ยตัดสินยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับผู้ตัดสินคนนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม